ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 3 กันนะคะ ช่วง Play Off ช่วงนี้ค่ะ ได้ข่าวว่าโปรเชนจะพาไปที่ไหนกันคะ
ไม่ใช่ที่ไหนไกลนะครับ Pro nop academy
อ๋อ
โปรนบไม่ใช่นบที่ไหนไกลนบโปรนบเรานี่แหละนะ
ได้ยินข่าวอยู่นะคะ เปิดโรงเรียนสอนใช่ไหมคะ
ใช่นะใครอยากให้โปรนบวิเคราะห์วงสวิงแอบเอ็กซ์เรย์แบบเจสันเดย์เนี่ยต้องลองไป
โอ้โห อ่ะ
ติดตามช่วงนี้ดูก่อนแล้วจะรู้ว่า Academy ของโปรนบอยู่ที่ไหน
ใช่แล้วค่ะวันว่านะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวสารของโปรนบกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Play Off ครับวันนี้ผมอยู่ที่ Vivo Golf นะครับซอยเอกมัย12 อยู่ที่ Pro nop Golf Academy วันนี้เรามีงานเปิดตัวกันนะครับ นั่นก็คือ Grand Opening Pro nop Golf Academy วันนี้อยู่กับ Pro nop ครับ สวัสดีครับโปรนพ
อืมสวัสดีครับผู้เชนครับ
ยินดีด้วยครับ วันนี้งานยิ่งใหญ่มาก
อืมขอบคุณมาก
และมีเพื่อนๆ
ครับ
พี่ๆ น้องๆ สื่อมวลชน แล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยมาเข้ามาร่วมงานกันเยอะมากท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดกันว่าเรื่องของโรงเรียนโรงเรียนนี้ที่โปรนพเปิด
อ่าใช่ อืมครับ
ทำไมถึงเปิดเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแยกตัวมาใช้เดี่ยวคนเดียว
ครับ
ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่ประเด็นนั้นนะฮะเราถามกันก่อนดีกว่าโปรนพเล่าคร่าวๆหน่อยว่าโปรไฟล์ในการอยู่ในวงการกอล์ฟมาเนี่ยโปรนพเริ่มตั้งแต่อะไรครับ
อืม ครับ อืม ก็เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุประมาณ7ขวบนะครับถ้าเกิดนับรวมอายุตอนนี้ก็เล่นมาประมาณ25ปีละ
อืม
นะครับก็เล่นมาเรื่อยๆนะเล่นมาตั้งแต่สมัยเยาวชนเล่นตั้งแต่ไฟซีอายุ10 ขวบ11ขวบไล่แข่งเรื่อยไปจนกระทั่งอายุ17ปีเนี่ยก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลีย
ครับ ครับผม ครับ
นะอยู่ออสเตรเลีย5ปี
ครับ
นะจนกระทั่งจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกริฟฟิธนะก็ได้ปริญญาทางด้านbusiness
อืม
หรือว่าบริหารนะครับเป็น
ครับ
Sport Management แล้วก็ได้ Golf Management Certificate มาด้วย
อื
<clears throat> แล้วก็ถือว่าเป็นดีกรีที่ให้2ใบเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เรียนจบแล้วก็กลับมาเมืองไทย
ม ครับ
นะก็มาเริ่มต้นสอนกอล์ฟเมื่อสักประมาณ12ปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับด้วยการชักชวนของรุ่นพี่คนหนึ่งก็
อืม
เลยไปสอนที่ Cleveland Golf Academy
ครับ
นะสมัยนั้นก็อยู่ที่ลาดพร้าว
แต่ว่าในช่วงที่โปรนพสอนตอนนั้นเนี่ยโปรนพก็ได้ออกทัวร์ด้วยแข่งทั้งไทย PGA
อืม ใช่ครับ
อาเซียนทัวร์อะไรต่างๆด้วย
ใช่ครับก็คือว่าเราเริ่มกลับมาจากออสเตรเลียเนี่ยเราแน่นอนเราต้องการจะ turn pro
ครับ
พอเรา turn pro ได้แล้วเนี่ยเป้าหมายแรกเลยคือต้องไปเล่นทัวร์ให้ได้เป็น tournament player แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็รับงานสอนไปด้วยซึ่งตอนแรกๆเนี่ยจะงานสอนจะเป็นงานรองสอนน้อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะออกทัวร์จนกระทั่งแข่งอยู่3-4ปีรู้สึกว่าการแข่งเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความฝึกซ้อมค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
รวมถึงพรสวรรค์แล้วถ้าไปได้เนี่ยดีแน่นอนนะครับแต่ว่า
ครับ
ในขณะที่การสอนเองเนี่ยก็มีเริ่มมีมากขึ้นนะก็ถึงจุดเปลี่ยนที่ผมต้องเลือก
อืม ว่าจะเอาอะไร
ว่าจะไปทางไหนแล้วก็เลือกที่จะมาทางสอนนะ
ครับผม อืม
อืม
มันก็อยู่ที่ตรงนั้นมาที่แรกแล้วก็
ใช่
รายการที่เราเคยเห็นมาก่อนก็เป็นรายการ Tee Off ที่โปรนพเคยทำ
อืม ใช่ครับก็อยู่กับโปรวินนิรังสีแล้วก็โปรเจวันบีสัจมาศ
ครับผม
ก็อยู่ประมาณ 5 ปีครับหลังจากตรงนั้นเนี่ยเราก็ย้ายจากสนามแจนลาดพร้าวเนี่ยไปที่สนามไดรฟ์247
ครับ
ตรงโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค
ครับ
นะครับอยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่ง3-4ประมาณ 3 ปี สนามไดรฟ์ปิดลงก็เลยแยกตัวออกมาทำโรงเรียน Swing Factory
อืม
ที่สนาม Drive All Star
ก็คือทำด้วยกันกับพวกเราทุกคน
นะ จะทำกับทีม Club 18 นั่นเอง
ครับ
นะครับจนกระทั่งClub 18 ก็ยังอยู่นะฮะแต่ว่าโรงเรียนตรงนั้นเนี่ยไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่งว่าทำไม
ครับ ใช่ครับก็แล้วก็โปรนพก็มาเลยมาเปิดที่นี่เป็น academy ของตัวเอง
อืม ใช่ครับ
เป้าหมายที่มาเปิดที่นี่แล้วทำไมอยู่ดีๆโปรนพถึง
อืม
ย้ายจากสนามไดรฟ์ที่เป็นไดรฟ์ลูกจริงๆถึงมาทำเป็นในกอล์ฟใน
ครับ
indoor ครับ
นะก็มองว่าตอนที่เราสอนที่ All Star เนี่ยด้วยความที่เราไม่สามารถเปิดเป็นโรงเรียนใช้คำว่า Academy ได้เต็มตัว
ครับ
นะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าต้องการที่จะย้ายจากตรงนั้นเนี่ยมาเปิดอะไรที่เราสามารถ เรียกได้เต็มปากว่าเป็นกอล์ฟ Academy
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเชื่อว่า indoor golf เนี่ยเป็นอะไรที่บูมขึ้นมามากมากกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับแล้วคนก็เริ่มที่จะเข้ามาเรียนกอล์ฟในสภาพที่เป็น
อืม
indoor ในสภาพที่เป็นสนามปิดอย่างนี้แต่เพราะว่า
ครับ
ข้อดีของ indoor golf ก็คือว่าเราสามารถที่จะเช็ควงสวิงได้อยู่ตลอดเวลานะครับ เราตีแต่ละช็อตเนี่ยเรารู้เลยว่าสวิงช็อตที่ผ่านไปเนี่ยเป็นยังไง
ครับผม
นะครับเวลาหน้าไม้โดนลูกเนี่ยเป็นยังไงลูกออกไปยังไงนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเรา เรียนที่สนาม drive เนี่ยแน่นอน เราตีเอาลูกออกไปเห็นลูกลอยก็จริงแต่ว่าไม่รู้เลยว่าตอนที่หน้าไม้โดนปะทะลูกเนี่ยที่
ครับ
spin rate เท่าไหร่หน้าไม้เปิดปิดแค่ไหนมุมเข้าเท่าไหร่ นั่นคือข้อแตกต่างระหว่าง indoor golf กับ outdoor
อืม
นะครับ
ก็เลยมาเปิดเป็น indoor golf ที่นี่
ใช่
ท่านผู้ชมหลายคนโปรนพอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆโปรนพถึงแยกตัวออกมาเปิดคนเดียว
ครับ นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ถือว่าแยกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ยังทำรายการร่วมกันอยู่กับทีม Swing Factory กับทีมโปรเชนนะครับ
ครับผม
Club 18 ก็ยังมีโปรเชนโปรอาร์มโปรเบนโปรแจ๊บ
ครับผมโปรนพด้วย
นะผมก็ยังอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าที่ย้ายมาเปิดที่เอกมัย
ครับ
12 เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมทำเต็มตัว
ครับผม
นะเพราะว่าทุกคนก็มีภารกิจนะตอนนี้โปรแจ๊บก็ไปเป็นนักพากย์เต็มตัวแล้วใช่แล้วโปรเบนมีธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน
สัดส่วนใหญ่ครับผม อืม
โปรอาร์มก็เป็นสจวตนะบินบ่อยนะครับส่วนโปรเชนก็มีงานรับงานตัดต่อที่เราเห็นผลงานทาง
ส่วนนักบิน ครับผม
Golf Channel Thailand ทั่วไป
คือแต่ละคนก็มี way เป็นมีเส้นทางเป็นของตัวเองแล้วโปรนพก็มีเส้นทางนี้นะครับก็เลยเราพวกเรายืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากันยังรักกันเหมือนเดิมวันนี้ทุกคนมาร่วมงานเหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าโปรนพก็จะมาในเส้นเรื่องของการสอนมากหน่อย
ใช่ครับ ไม่ได้มีปัญหาครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โปรนพช่วยแนะนำหน่อยครับว่าที่นี่มีฟังก์ชันนอกจาก indoor golf เนี่ยผมเห็นยังมี shop ต่างๆน่ารักมากเลยเป็นยังไงมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการความร่วมมือกันระหว่าง Vivo Golf Studio นะครับกับผมเองนะครับมาเปิดโรงเรียน
ครับ
Pro Golf Academy Vivo Golf Studio เองเนี่ยมี อยู่ 2 ส่วน มีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะส่วนแรกก็คือส่วนของ
ครับ
Pro Shop นะครับจะมีแบรนด์เสื้อผ้าที่มีชื่อว่า h a r i l u i
ครับผม
นะที่ผมใส่อยู่นี้นะครับเป็น
อืม
Pro Shop ก็นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็จะมีถุงกอล์ฟมีอุปกรณ์ accessory ต่างๆ เกี่ยวกับกอล์ฟ
ครับ
นะครับนั่นก็ส่วนแรก ส่วนที่ 2 คือ Club Fitting
อื ม
Club Fitting เองเนี่ยก็จะมีแบรนด์ต่างๆของญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Bahama Grand Prix แล้วก็อีกหลายหลายแบรนด์
ครับ
นะครับมาทำ Club Fitting กันที่นี่เลยนะนักเรียนที่มาเนี่ยหรือว่าลูกค้าที่มาเนี่ยก็สามารถจะมาสั่ง
อืม
club fitting ตรงนี้
ครับ
โดยจะมีคนญี่ปุ่นที่เป็น club fitter เนี่ยมาประกอบให้นะณตอนนี้เนี่ยเราจะต้องส่งออเดอร์ไปที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วให้ทางญี่ปุ่นประกอบแล้วส่งกลับมาแต่
ครับ อืมคือมันเป็นแบรนด์ค่อนข้างพรีเมียม
ใช่ แต่ว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามากพอเราจะประกอบกันที่นี่เลย
อืม
ลูกค้าก็สามารถรับของไปได้เลย
อืม
ในส่วนที่ 3 จะเป็น vivo Golf Studio
ครับ
Golf Studio ของ vivo เนี่ยก็จะมีโปรญี่ปุ่นมาประจำอยู่ที่นี่ 1 คน แต่ว่า
ครับ
vivo Golf Studio เนี่ยรับได้แค่คนญี่ปุ่นเท่านั้น
ครับผม
เนื่องจากโปรที่นี่เขาจะพูดได้แค่ภาษาญี่ปุ่นภาษาเดียว
อืม
นะครับนั่นคือ 3 ส่วนหลักๆนะครับก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงมาแชร์ตรงนี้มาจอยตรงนี้เป็น Pro Golf Academy ซึ่งก็มาใช้สถานที่เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าเป็นลูกค้าได้หมดนะทั้งคนไทยคนต่างชาติก็มาสอนกันที่นี่
อืม ครับผม อืม แล้วไปสอนในห้องแอร์แอร์เย็นด้วยนะครับโปรนบเราพูดถึงอุปกรณ์การสอนของโปรนบกันหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
เห็นว่าไม่ใช่ตีแค่ใน indoor อย่างเดียวยังมีโปรแกรมวิเคราะห์วงสวิงและมีเครื่อง
ครับ
simulator ด้วย
นะครับก็ indoor ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เครื่อง FlightScope X2 นะเป็นตัวจับ
ครับ
flight ball เป็นตัวจับข้อมูลของหน้าไม้จับข้อมูลของลูกกอล์ฟ
ครับ
ซึ่งเวลาตีออกไปแล้วก็จะเห็นขึ้นหน้าจอโทรทัศน์นะว่าช็อตที่เราตีออกไปเนี่ยลูกเป็นยังไงนั่นคือข้อมูลของหน้าไม้นะครับอีกตัวหนึ่งที่ใช้ควบคู่กันกับ
ครับ
FlightScope ก็คือ Swing Catalyst ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่นิยมกันมากๆเลยในต่างประเทศนะครับ
ครับ
ในเมืองไทยก็มีใช้หลายหลายที่เหมือนกันนะครับ โปรแกรมตัวนี้เนี่ยข้อพิเศษก็คือว่าสามารถที่จะ จับสวิงของนักกอล์ฟเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ในคอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่าต้องใช้ควบคู่กับกล้องที่เป็น
อื ม
high speed อีก 2 ตัว
ครับผม
นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อนักเรียนมาเรียนมาวิเคราะห์วงสวิงจาก FlightScope แล้วก็ Swing Catalyst เนี่ยก็จะสามารถรับ สวิงเนี้ยกลับไปดูที่บ้านได้ด้วย เพราะว่าหลังจากที่จบการเรียนทุกครั้งเนี่ยผมจะส่งอีเมลการเรียนการสอนไป
อ๋อคือโปรนบเซตระบบว่าถ้าลูกศิษย์จบปุ๊บเนี่ย
ก็จะบันทึก
ต้องแน่นอนมีโปรไฟล์ในการเรียนในวันนั้นแล้วก็มีภาพวงสวิง
ถูกต้อง ใช่ คือไม่ใช่แค
เป็นพัฒนาการให้เห็น่
สวิงอย่างเดียว แต่ว่าจะเป็นถึงการลากเส้นด้วยว่าลากเส้นอย่างนี้
ครับผม
นี่คือก่อนที่คุณจะมาแก้นะหลังแก้แล้วเป็นยังไง
อืม
เปรียบเทียบกัน ก็จะเป็นสวิงสั้นๆเป็นคลิปสั้นๆที่ผมทำขึ้นมาแล้วส่งให้นักเรียนเนี่ย
ครับผม
ทุกๆทุกๆคลาสทุกๆ lesson ที่มา
ก็คือได้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของครั้งแรกจนถึงไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ครับ เผื่อจำไม่ได้ด้วยไงมาเรียนเนี่ยนะมาเรียนอ้าวจบคลาสแล้วจำไม่ได้มาเปิดอีเมลดู ก็ทบทวนได้
เพราะถูกต้องนะปนพบางทีเนี่ยเราสอนกอล์ฟกันไปเราสอนครั้งแรกพอวนไปถึงครั้งที่10เรากลับมาสอนครั้งแรกใหม่เพราะลูกศิษย์บางคนก็ลืมสิ่งที่เราสอนไปแบบนี้ไม่ลืมแน่นอน
ครับ อืม ใช่ ลืมถูกต้อง ใช่ครับ
มีหลักฐานและมีโปรไฟล์อยู่
อืมใช่ครับนะ
อืม แล้วนอกจากโรงเรียนตอน
อืม
ที่เราเห็นแล้วปนพทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดที่ถ้าท่านผู้ชมติดตามชมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการบรรยายกอล์ฟ
ครับผม
นะบรรยายกอล์ฟการลงเสียงไฮไลท์ต่างๆในช่อง Golf Channel Thailand นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีรายการใหม่ที่มีชื่อว่า Golf Central Thailand
ครับ
นะก็จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะเป็นรายการเกี่ยวกับข่าว
อืม
นะนอกจากรายการนี้ก็มีรายการที่ทำกับโปรเชนทีมโปรเชนมายาวนานก็คือรายการของเรานี่เอง
ครับพี่เคน ครับผม
Club Eighteen นะครับแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ให้กับหนังสือ Swing Golf Magazine
อืม
นะครับก็อยู่กันมานานแล้วแหละนะอีก
ใช่เขียนปนพเขียนมานานมาก
ใช่อีกหน้าที่หนึ่งก็คือไปเป็นอาจารย์พิเศษให้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง
อ่า คณะ บริหารกอล์ฟ
IU Golf ใช่นะครับประมาณนี้
ครับผม ปนพแล้วนอกจากทำอะไรหลายๆอย่างแล้ว
ครับ
ในณตอนนี้เนี่ยแล้วมีเวลาแบ่งเวลามาสอนลูกศิษย์ไหมครับ
อืม ตอนนี้ต้องบอกว่าการบริหารจัดการเวลาเนี่ย ต้องขยันจัดตารางเวลามากๆเพราะว่าด้วยภารกิจที่มีหลายอย่างเนี่ยเวลาในการสอนเราก็จำกัดแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับเวลาที่มีเนี่ยก็สามารถจะสอนได้
ครับ อืม ครับผม
เดือนเดือนหนึ่งก็เยอะอยู่เหมือนกันก็เลยจัดสรรเวลาตรงนี้ให้ดีนะครับก็เลยเป็นที่มาของเว็บไซต์
อืม เว็บไซต์โปรนบ
อืม กอล์ฟ
pronop.com
ใช่ครับถูกต้อง
P 2ตัว
P 2ตัวนะฮะ
ก็เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับโปรนบโดยตรงในเว็บไซต์มีอะไรบ้างโปรนบ
อ่า ใช่ครับจากในเว็บไซต์เนี่ยต้องบอกว่ามาจากโซเชียลมีเดียผมทำ Facebook
ครับ
ของผมเองที่เป็นเพจนะครับก็มีบทความต่างๆมากมายหลังๆมีวิเคราะห์วงสวิงนักกอล์ฟด้วย
ครับผม
จากตรงนั้นก็เลยรวบรวมข้อมูลทุกอย่างโปรไฟล์ทุกอย่างที่ทำเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์
ครับ
นะครับตอนนี้เลยมีเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า pronop.com เนี่ยเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวผมประวัติต่างๆนานาหลักการสอน นะครับรวมถึง วิธีการสมัครเรียนว่าจะเรียนสมัครยังไง
ครับ
นะแล้วก็มีระบบหนึ่งที่ผมตั้งใจทำมากเลยก็คือเป็นระบบที่ให้นักเรียนสามารถที่จะลงเวลาเรียนเองได้นะเมื่อเป็นนักเรียนแล้วนะเป็นนักเรียนเลือกคอร์สสมัครเรียนเรียบร้อยสามารถเลือกเวลาลงเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องโทรมาหาผมหรือว่ามา
อืม ครับผม
confirm ดูจากตรงนั้นได้เลย
อ๋อ คือสามารถล็อกเวลาโปรนบ
อืม
ติ๊กเลยจะเรียนชั่วโมงนี้รู้กัน
ถูกต้องรู้กันเลยใช่นะครับ
โปรนบก็เช็คตารางแล้วก็มาสอน
ใช่ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกไปอีกช่องทางหนึ่งแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ยังโทรมาคุยกันได้ว่าจะลงเวลานี้เวลานี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืม ครับผมก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เราติดตามผลงานโปรนบแล้วก็ได้อ่านบทความและคอลัมน์ต่างๆได้ใกล้ชิดมากขึ้นแล้วก็ยังมีเรื่องของการลงทะเบียนที่ง่ายขึ้นด้วย
ครับ อืมครับ ใช่ ใช่ครับ
โปรนบอยากฝากอะไรถึงแฟนๆรายการ Club 18ครับแล้วก็ผู้ชมที่ติดตามโปรนบอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม ครับก็ Pro nop Golf Academy ก็ยินดีต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าใครแฟนรายการ Club Eighteen ท่านใดสนใจนะก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับอยู่ที่ซอยเอกมัย 12 มาไม่ไกลมาไม่ยากนะครับเข้าซอยเอกมัย
ครับ
12 มาเลยโรงเรียนนานาชาติเอกมัยมานิดเดียวเลี้ยวซ้ายถึงเลยนะครับหรือว่าเข้ามาทางซอยปรีดีพนมยงค์37
ครับผม
ก็ได้
ครับ
นะก็มีช่องทาง หลายทางนะครับก็ถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกจริงก็เข้าไปเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ pronop.com มีแผนที่ตรงนั้นมี
อืม
Google Map
มีแผนที่อยู่ด้วย
กด direction มาได้เลยนะครับที่นี่ก็ยินดีต้อนรับเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์
ครบถ้วน ครับผม อืม
วันจันทร์ให้พนักงานพักวันหนึ่ง
พักวันหนึ่งนะครับโปรนพพักด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโปรนพมากนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็หวังว่าแฟนๆรายการจะมาคอยอุดหนุนโปรนพแล้วก็คอยติดตามผลงานของพวกเรานะครับทั้งหมดนี้คือช่วงของ
นะครับ ครับ ดีครับ
Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ